น้อง นี่แหละหมูหันของแท้
เริ่มสิปืนแล้วเด้นี่ แต่พัดเกียร์เลย
ก่อน มองมากเข้า หมักใส่กระบะปูน
ยางเจ็บอ่ะ ตัวใหญ่
คนหลายมื้อนี้ หน่อยก็หลาย
ไลฟ์สดได้ยังดิ
บ่ บ่
โอ้ กล้องหลังมันมาแตกกันก็ได้อยู่เนี่ย
เอาถ่านมาอีก ถ้าเขาหมดเยอะสิ เอาถ่านมาได้
นี่เขามาแท็กติ ให้เห็นเอง
ว่าถ้าเขาหมดเยอะสิ เอาถ่านมาเพิ่มได้ดิ
กินได้เลยนั่น ฮะ นี่ กินได้แล้ว
เดี๋ยวแนวท่ามัน เอาน้ำตาลใส่มาเซล
หนังมันนั่น
ฮะ คนหรือบ่ ต้องหาแนวท่าเลย หนังมันน่ะ เนี่ย
พริกดิ พริกสี่คนพี่น้อง
จบแล้วหนังซ้ำนี่ จบเลย อันนี้ยังบ่สุก พริก ยังได้หนังใหม่เลย
ทาหนังก่อนบ่นี่
ทาหนังก่อนเลย ยกขึ้นดิล่ะ เนี่ย เห็นบ่
ยกออก ยกออก เออ ลูก เอาดาบ
เนี่ย ยกขึ้นแล้วสิพลิกลงมาข้างมัน หันมาข้างหน้า ท่า ท่า ท่า
เอาดาบยกที่ใส่วะ
เอายกข้างข้างนี่ ยกนี่
บ่ ไม่ดาบยกเลย
ระวังหักเด้อ ยกมือนำ
เอาพลิก พลิกแม่ พลิกไปหาโจ้
พอมันมีดาบมันขาดหรือดาบยกที่อยู่เลย
เอาจุ่มซะก่อนแม่ล่ะทั้งท่า
ขาเบิดมือบ่สุด
บ่ได้กินง่ายเนี่ย
กะซั่นเขาบ่ได้บอกว่าสั่งหมูหันข้ามมื้อ กูคนบุรีกูสั่งข้ามมื้อ
เวลากิน เวลากินตี 5
เขาปาดหนังมาเสิร์ฟก่อนนี่ลูกพี่
โอ้ มันบ่นี่ดอก
ปาดหนังมาเสิร์ฟก่อน
ลุง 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 ยกยกมาให้มันท่า
มาที่ล่ะ
อยากไปแล้วนี่
เออ
อ๋อ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง
ถ้าเอาไว้สูงกว่านี้ยังบ่ผ่านที่แรกเอาไว้ตัววีได้ห้าวเลย
ย่านจะบ่ได้ ย่านจะบ่ได้กินเลย
มึงให้เอาแต่หมู บ่ให้เอาคน
เอา เบิด เบิด
เดี๋ยวเอาเครื่องมัน ค่าทองมัน
พริกเดี๋ยวพริกสี่คนเลยอะ
พูดถึงเอาสวรรค์มาจ่อนี่
เอา ลุง
สิท่าท้องมัน
เอา ลงรถพี่น้อง
ไปเอาสวรรค์
เสียงท่าสี
เอาสวรรค์นั่นมา
หมุนแม่ สิท่าเอาท้อง สิท่าท้องมัน เออ
พูดอะ มันก็งามปานนี้จ้ะ
เร็วๆ ท่าเร็ว
งามอยู่ แต่เบิ่งขามันสิ
มันใหญ่เนาะ เฮ็ดจังได๋มันใหญ่
เอามีดมากรีดตะบานขามัน
ง่ายขึ้นบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ง่ายได้ ง่ายได้บ่ลุง ลุง
ง่ายยากอีหลี
ปีนอีก เอา
ดำจนใหม่
ยิก
บ่แม่นแม่ใส่ซีอิ๊ว
ยิก
อ๋อ อ๋อ ทอดดีแล้ว
เอา
เบิ่งขายังบ่สุก
นี่เอาสวรรค์มาจ่อนี่แบบเอาดีว่าเอาไว้เสียบเลย
เนี่ย
จะสิกัน
แล้วมาจิ้มอะ
เฮ็ดริม เฮ็ดริมเสียบเลยเนาะ
เอาไม่ที่ถือสีหอย
ดันอีกนะ โจ้ๆ ดันอีก ดันอีก เออ
มันใหญ่ซ้ำนี่ มันใหญ่ซ้ำใด เบิดแล้ว มันมีสลิงมันอยู่ นี่คือกรุงเทพฯ นี่เราจะได้ใหญ่เบิดแล้ว
สลิงมันไหม
สลิงมันมีอยู่
ไหนล่ะ
เอาละ เอาละ เอา
พอแล้วบ่
พอแล้ว ใครเอาไป
อีก
เอาแล้ว
พี่ได้ซ้ำเสียดเออนั่นน่ะ
เอาอย่างนี้ เอาทางไหน
เอาได้ไหม
ทางเก่า ทางเก่า
เอาทางเก่า เอาทางเก่า
โอ้ย หลุด
เอาลงมาบ่ หักเดี๋ยวเห็นบ่
โยมลงทีละบาทเป็นตัวหลุดไป
หมุนบ่บัด
เออ คือเก่าแหละ
คือกัก คือกัก
แอน แอนลงเรื่อย
ตอนนี้ก็พอแล้ว
เออ มันจะเฮ็ดแท้
ลาเอาคางเขาหนีก่อน
ใช่ แต่ว่ามันยามหนาวซื่อๆ เด้อนี่ แต่ยามฮ้อนนี่อยู่บ่ได้เนี่ย
โลโลโลเกี่ยว
ถ้าต่อยไปเที่ยวมาพี่เนี่ยเหรอพ่อ
นกมาใส่เลย
มือกล้อง มือกล้องบ่ว่าง
มือกล้องบ่ว่าง เคลียร์ไว้อีก
อันนี้มันหักมา
ประกาศเคลียร์ไว้
บอกว่ายกมานี่
ฮะ สีด สีดบ่ อ่ะ
สีด สีด สีด
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เดี๋ยวก่อน
อ๋อ ค่อยเขาเรียก
เอา
โอ้ย มันตามขั้นตอน
ถอยมี ถอยมี
เอาถอยมา
มันติดไม้เนี่ย เบื้องแม่ไม่หรอกวะ
อ๋อ ได้อยู่ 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 ได้อยู่
ลงรถ เนี่ยคนยังขาวๆ
ดีแต่ว่าหน้าหนาวซื่อๆ เด้อ
ไฟเนาะ คนมันต้องไปทั้งไฟหลาย
สามสอบอะไรนี่มาสามสอบเลยเนาะ
มันก็อลังการ
โอ้ เมื่อยแขนเลยเนาะ
มึงหายไปเอาหยังกระสอบ หมูหัน หมูหัน
เออ เขาเรียกว่าหมูหัน
หมูพริก เกินหมูพริก
ถ้าไว้เฉยๆ ไม่หัน
อันนี้ก็หมูพริก
หมูพริก
ก็พริกหมูไง พริกก็หมูอยู่แล้ว
พริกหมู โอ้ ใช้สลิงด้วยทีนี้
บ่มี โอ้ย อยู่ไงตำมีด อยู่ไง
อ๋อ ผมยัง ผมมีบ่นี่ เดี๋ยว ผมทำจิ้ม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 ไปน้ำ
โอ้ ท่านสิว่าสิไปเอามีดมา
อันนี้